สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับช่อง OAwolf gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดนะครับผมฟรีไฟนะครับผม อันนี้คือโค้ดสกินปืนถาวรนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าคือโค้ดตัวไหน คือโค้ดเจ้าตัว ถ้า แจกโค้ดสกินปืนบับเบิ้ลบีถาวรนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่สิ แจกโค้ดเจ้าตัวนี้ถาวรนะครับผม เป็นโค้ดถาวรนะตัวนี้ผมไม่ได้สุ่มได้นะผมได้เป็นถาวรมานะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม นี่เราจะมาแจกโค้ดไอ้เจ้าตัวนี้กันนะ ทุกคนว่าจับไหม ผมว่าก็สวยดีนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมว่าสกินเนี้ยสวยมากๆเลยนะ เจ้าตัวเนี้ย โอเค สกินอย่างสวยนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับผมอย่าลืมทำกติกานะครับผมก็อย่างแรกกดติดตาม ช่องนี้นะครับผม อย่างที่สองแชร์คลิปนี้ลงเฟซของคุณที่สามคอมเมนต์ UID ไว้ข้างล่าง description อย่างที่สี่ให้ทุกคน คอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมมานะครับผมแล้วบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับผมดูคลิปให้จบนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ